ไปยังปลาตรงนู้นปลาแล้ว
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ วันนี้เราก็พาน้องมาดูปลาอีกแล้วนะคะ เรามาดูปลาที่อควาเรียมนะคะ เคยมาแล้วครั้งก่อน แต่ว่า
มาม่ามาม่า
น้องยังเด็กอยู่ นี่ก็มาอีกรอบหนึ่งตอนน้องสองปีสิบเดือน น้องก็ค่อนข้างที่จะจำอะไรได้มากมากแล้ว จำได้หมดทุกอย่างแล้วแหละ จำเกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมา หลายๆอาทิตย์
ปลาตัวเล็กด้วย
แล้วก็เลยพามาอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้มาที่ ดูปลา ที่ไหนนะตัวอควาเรียมเหรอ
ใช่ไม่ได้สัตว์น้ำ
มาอีกแล้ว ครั้งก่อนเคยมาตั้งแต่ลูกยังกี่ขวบไม่รู้
ต้องมาเป็นสิบรอบไปเลย
มาก็ถ่ายไว้ลูกดู เห็นเจ้าปลาเล็ก ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะคะ
ปลาแล้วปลาแล้ว เนี่ย
มาม่ามาม่าครับที่ปลาตัวใหญ่จะขึ้นมาแล้ว
ไม่ปลาตัวใหญ่มันกินมันมาหายใจขึ้นมาหายใจเฉยๆมันไม่ขึ้นมาหรอก
นู้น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 
เนี่ย
มันก็จะมืดนิดนึงลูก ครับ เออ ดูได้เลยลูก สนใจ สนใจอะไรก็ดูได้เลยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวปลาดิโม่
เออ
ใช่ เนี่ยขนม
สวัสดีจ้า ทำอะไรอยู่เหรอจ้าพี่ปา
เออมาครั้งที่แล้วมันไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะ
ดูแต่จำไม่ได้
เออ
คลิปยังมีอยู่เลย
มันไม่ แต่มันไม่ได้ถามมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันยัง
สวัสดีพี่ปลา มาหาเราเหรอ
อืม
สวัสดี เจ้าปลาน้อย นี่สวัสดี
ถ้าอันไหนมองไม่เห็นให้ป๊าป้าอุ้มเลยนะลูก
อาครับสวัสดี ทำไมทำอะไรกัน
<laughs> นี่ก็จะเป็นปลา อะไรก็ไม่รู้ปลาอะไรนี่ นี่ ปลาตรุกตรุก นี่ก็ปลา เขาไม่เขียนชื่อปลาไว้เหรอ นี่ปลาตัวเล็กน่ารักมากเลย เมื่อกี้ถ่ายตรงนี้ไว้ยัง นี่นี่ก็เป็นปลา อืม เศร้ามาเท่าไหร่เมื่อไหร่ก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ
เราอยู่ไหนมา
ใช่ มีปลาหมอคอน
อืมก็เป็นปลาแบบ
ปลาหมอคอนโซซ่า อืม
ปลาตูหนา ปลาตะพัด ไม่ไม่นี่อ่านจากข้างบน อันนี้ปลาหมอฟอนโตซ่า อ่า อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
นะ
ทำไมเขาไม่เขียนชื่อปลาไว้อ่ะ
อันนี้ปลาหมอสีอะนะ อ่า ลูกทำเก็บกระจกลูก
โอ้ยไม่ทำ
<laughs> เหนื่อยแล้วเหรอ
นี่ มีปลาอะไรเกเตอร์
ทำกางเกงดูดีๆ
ฮะ
ทำกางเกงดีๆ
ป๊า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 นี่งง
อืม ใช่อันนี้ปลา alligator
ป๊าละ
ปลาอเมซอนไงตัว
มันลูกคนไหนอ่ะ เอาแล้วลูกคนไหน
ทำไมมันนิ่งอย่างนั้นนะมันเป็นไรอ่ะ
มันนอนมาแล้วตัว
อ๋อมันหลับเหรอ
ใช่มันหากินกลางคืนนะ
วันนี้ เจ้าปลาตัวใหญ่ วัน วันนี้ทำไมลูกทำไมนอนแบบนี้ล่ะ โอ้
อ่าลูกไปปลุกมันเนาะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหน้ามาเฮ้ยน่ากลัวจัง
หันมาแล้ว
วันนี้มัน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 หมูตัวละเข้เลยอ่ะ
เลยอ่ะ
ใช่มันคือปลาจระเข้
เออ
ตัวละเข้ตัวละเข้
ไง เออมันช่างแล้วตัวนะ
ทำไมหมู
นี่ไงหรือปลาจระเข้นะ
ทำไมหมูตัวละเข้เลยอ่ะ อ้าวอ้าว
อืมเก่งเก่งเฮ้ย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 
อ้าว
เฮ้ยชัดแจ๋วเลย
ป๊า
ว้าว
ป๊าป๊ามาครับตัวนี้
วันก่อนไม่ได้ถ่ายเยอะขนาดนี้
แม่มาครับตัวนี้ไม่นอนเอ้าแม่ตัวทำไมทำไมทำไมตัวนี้ลูกคนอ่ะ
มันตกใจใช่ไหม
ไอ้นี้ปลา
ไป
ปลาอมไข่เหรอ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ไหนว่าอมไข่
<laughs> ก็ที่มันเขียนอยู่จริงๆแล้วหาว่าทะลึ่งอีก
หวัดดี หวัด ดี
ตัวเองทะลึ่ง นี่ก็มังกรเลย
บ้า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 
เอามา เอามากินเอาไว้ก่อน
บ้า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 นี่ไข่บนเนี่ย
อ๋อหน้าอมไข่อันนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่มาอ่านจากข้างบน
อะไรจากข้างบน
อ่านหนังสือลูกอ่านออกไหมยังอ่ะ
นะไปต่อ
ไอ้นี่เป็นปลานีโม่นะครับ เห็นได้ง่ายๆ ก็จะเป็นปลาการ์ตูนตัวเล็ก อุ้ย มันตกใจนะ ไม่ตบ
หวัดดี
นะ
หวัดดี
มาอยากเอาไปเลี้ยงจังน่ารักจังเลยเนาะ
เออการ์ตูนพาวฟิต
หวัดดี หวัดดี หวัดหวัดหวัด หวัดดี ตกมันตกใจ
เช้าอยู่คนเดียวเว้ย อันนี้ก็จะเป็นปลา
หวัดดีหวัดดีหวัดดีหวัดหวัด
ค้างคาว ไม่ตบกระจกนะลูก
เล็บเดียว
อันนี้เป็นปลาค้างคาวลูก
หูช้าง
ไม่ใช่ไปแล้ว
ตัวใหญ่มาก
อู้อู้อู้
แต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมตัวนั้น
อู้
อันนี้ก็เห็นแต่ของกินเห็น
วิธีกระโดด
เห็นพูดหลายรอบแล้ว
คนนึกถึงว่าเอาไปทอดเล่นแล้ว
ทำไมกลัวไป
ปลามันยิ่ง
อะไรอะปลาเป้าเหรอ
ว้าวกันเด็กดี มาตัวไว้มาจะโหลโหลโหล มาไหมไม่ ตัวที่ปลาปลานี่บินมันตัวที่มันมีปีกข้างหลังมันบินได้ด้วย
เขาเรียกว่าครีบลูก
ที่มันบินได้
ปลาเขาไม่มีเขาไม่เรียกว่าปีกครับ ถ้าอยู่บนตัวมันเขาเรียกว่า
ปีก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 
ครีบเหมือนเจ้านี้เห็นไหมมาทักทายเราเห็นไหม เขาเรียกว่าปลามีครีบ
มา
อ่ะอยู่ตรงไหนหาสิพี่ปลาอยู่ไหน พี่ปลาอยู่ไหนหาสิชี้ให้มาม่าดูอยู่ตรงไหนครับ อ่า
อยู่ตรงนี้
โอเคเก่งมาก
อันนี้คือฉลามกบ
มันไปทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะนะ
ไม่รู้มันทำอยู่ตรงเนี้ย
ช็อตไหมอะ ทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะฮะ
วัดดี วัด ดี
น่าแกล้งเหมือนกันนะถ้าอยู่ตรงนั้น
ออกมาทำอะไร อยู่
น่ะมันจะกัดเลย
วัดดีทำอะไรอยู่
ฉลามกบทำไมเขาเรียกฉลามกบวะ
ต้องอยู่นี่
อ่าแสงไฟขึ้นตรงไหนนั่นก็คือสิ่งที่อยู่ตรงนั้นทั้งแถบนี้กดได้หมดเลย มันเป็นชื่อเกี่ยวกับปะการังต่างๆอ่าไฟไปอยู่ตรงไหนก็คือ
นี่อยากรู้อยากรู้ปากกลางสมองอยู่ไหนนะ
ปะการังสมองอ่ะ
อยู่ข้างล่างนี่
อยู่นี่
นี่กลางสมองนี้ที่มันบาด
อยู่นี่อยู่นี่
ที่มันบาดถ่ายคลิปนี่น่าจะเป็นกลางสมองนี่เขาว่านะ
เอ้า
หายกี่ไปแล้วไม่เคยโดนบาดอ่ะ
ปิดปิดต้นฮาโลวีนแล้ว
คลิปด้วยคลิปด้วย
ทำไมอ่ะ
มันไปตกปลาแล้วมันล้มแล้วมันบาดแบบแหกตรงนี้มันเลย
นี่ก็เดินมาก็จะเป็นพวก
รู้
ปะการังหัวโขนนี่อะไรพวกนี้
นี่ถึงนี่ปลานี่เลย
สำหรับเด็กๆก็มาศึกษาได้
นี่ดูปลาเนี้ยเลย ปลากะลังหัวโขน
ตลอด
ว่ามันลอยน้ำไหมอ่ะ
เปิดกี่โมงนะมันเปิดกี่โมงนะที่นี่
ว่าลงน้ำไหมลงน้ำไหมอ่ะ จะรู้ไม่ปูจริงเดี๋ยวจะรู้
ห้องก่อนมาตกใจนะจำได้อยู่คลิปยังมีอยู่
มันทำไมว่าตกใจล่ะ มามาหัวเพื่อน ทำอะไรแบบนี้นะเด็ก ดูที่สิ่งที่เราทำ
ครั้งก่อนครั้งก่อนไม่บ่นขนาดนี้
ดูในสิ่งที่เราทำใช่ไหม
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือน้ำก็พุ่งออกมาเฉย
มันพูดมาทำไม
ให้ลูกกลัวไง ลูกกลัวไหม
เอามาอีกสักลูกดิอีกสักลูกดิ
ดูอีกสักลูกไหม
ลูกลูกแมวลูกแมวไม่ ไม่
เอาอะไรไปเอง
ไม่ไป ยังเลยอ่ะ
เอาตอนนี้ด้วยไง
ไอ้นี่ก็เป็นดอกอะไรเห็ดเหรอ
ไม่รู้มันของ
เห็ดสิวเหรอ
ของจริงแล้วแต่มันสวยจังวะ เพราะว่าไฟด้วยหรือมั้งนะ
นั่นแหละควรที่จะเสียตังค์ลงไปดำน้ำดูปะการัง
วัดดีต้องไปเลยดี วัดดีบัดบัดบ้าวัดดีบัดดี เพราะว่าลูกปลาคน หัว
มาเดินลงมาแล้วเลยลูกลงมาแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้
แล้วก็เป็นพวกปลา ต่างๆนานามันก็จะมีบอกให้หมด อ่านไม่หมดบางทีมาดูภาพอย่างเดียวแต่ไม่ได้สนใจตัวหนังสือ <laughs> พอกลับไปก็จำไม่ได้แล้ว
ป๊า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  ป๊าน้ำน้ำนี้มันมันจะพุ่งขึ้นไหมอ่ะ
ไม่มีนะครับมันมีที่ตรงนั้นที่เดียว
กลัว กลัวน้ำพุ่ง
มันมีตรงนั้นที่เดียวครับ
จำไอ้บ่อยๆที่อยู่ที่สระน้ำที่ไปวันก่อนได้ไหมที่พักคืนนึงจำไม่ได้แล้วมันลืมหมดแล้วนะนะช่วงนั้นอ่ะ
อืม ใช่ ใช่ไหนไหนเอาขึ้นเลยขึ้นไปเลย
พอสองปีห้าเดือนก็จะจำได้หมดตอนนี้สองปีสิบก็จำได้แล้ว
มีปลาอ่ะ
นี่หอยหอยตัวใหญ่
ข้างก่อนมาก็แค่ตกใจอย่างนี้
นี่มันเหมือนปะการังนะแต่ไม่ใช่นี่นี่คือหอยมันเลยเลย หอยมือเสือนะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาก็ไปที่อื่นไปลูกไป เดินมาทางนี้ลูก
นี่สวยจะตายเลย
ทำไมในกล้องมันคนละสีกันเลยวะ
เขาแพลงต้นจากไหนมาให้มันกินวะเนี่ย
มีน้ำพุ่งขึ้นไหมอ่ะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีลูกมีแค่พี่ปูอย่างเดียวพี่ปูมันชอบน้ำอย่างนั้นเวลามันอยู่อ่ะ
ใช่มันชอบอยู่ที่คลื่นมันต้องทำคลื่นให้มัน
นี่นี่มาดูนี่น่าสวย
ว่าไหนพี่ปูล่ะ
ไม่มีแล้ว
ไหน แล้ว
ดูพี่ฉลามใกล้ๆไหม
นี่ปลาฉลามเร็วมาดูปลาฉลามไม่มีแล้วนะพ่อ นี่ปลาฉลาม
นี่ฉลามอะไรเนี่ย
ฉลามไม่ไรเลยเนาะ
ฉลามตัวเล็กใช่ไหมไม่นานไหมไม่ตัวใหญ่ใช่ไหม
เออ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 
มา
น่ากลัว
ไม่น่ากลัว
น่ากลัวจริง
ไม่มีใครเขากลัวกันหรอก
กลัวไหม baby shark ของจริง กลัวไหมครับ
มันจะมาทำอะไรกันอ่ะ
ไม่ทำหรอกมันออกมาไม่ได้หรอกลูก ออกมาไม่ได้หรอกใช่ไหม
ใช่
เจบีเจบี
นี่ก็จะเป็นปลาต่างๆมาอีกแล้วตัวใหญ่มาก ไอ้นี้ก็จะเป็นพวก วาฬ ซากวาฬต่างๆมันอยู่ในช่วงในยุคไดโนเสาร์ อันนี้ก็เป็นเกมที่เคยเล่นครั้งก่อนไงลูก
อะไรกัน ฮะ ป๊าป๊าไปดูที่กระดูกปลากันเห็นไหม
ไปดูว่าลูก
ดูที่กระดูกปลามันมันมันหักแล้ว
ใช่ตัวใหญ่ไหมใหญ่มากเลยไหม
ฮะ
ใหญ่มากๆเลยไหมครับ
ใหญ่ที่
ใหญ่มากๆเลย
ทำไมทำไมมันตายไปแล้วเนี่ย
ใช
จะทำไอเดีย
่
จะทำไอเดียเว้ย
ฮะ
สวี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 
ไม่ได้ยุคไดโนเสาร์ อยู่ในยุคไดโนเสาร์
เออ
บอกแล้วง่วงไหม
นี่ปลาฉลามมันไม่เลื่อนครับมาเลย
มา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 
มันไม่เลื่อนครับ
ไม่เลื่อนลูก
มันไม่เลื่อนครับเราต้องเดินเอง
ทำไมไม่เรียนอ่ะ ทำไมอ่ะ
มันเสียแล้วเขาเอามาทำแบบนี้ลูก
ข้างบนนู้นข้างบนนู้น มามาอุ้ม
นู่นมีเต่าด้วย
ไหน
นู่น
เต่า
ว้าวพี่เต่าลุงเต่าคุณลุงเต่า
ไม่จะอยู่ตรงนี้
นั้นไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มองไม่เห็นตรงนั้นลูกมองไม่เห็นนะ
ทำไม ตูไม่เห็นอะไร
ไม่อยู่บนเนาะ
ไม่ไม่ไม่ดู ไม่เห็น
ไหนดูไม่รู้นี่ตรงนี้ปลากระจุกเต็มเลยดูมัน
โอ้ยตรงนี้ปลาเต็มเลย
ใช
เธอ่มาเต็มกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันทำอะไรกันอะ มากินข้าวกันเหรอสวยมากสวยมาก
ปลาอะไร ปลาฉลามไหม
นี่ไม่ใช่นี่ลูก
มันมีขยะลอยไปลอยมานี่แหละครับ
ทำไมไม่ขยะเราไปโน่นมาล่ะ
ไม่ได้ลูกถ้าลูกทิ้งลงไปในทะเลมันก็เป็นอย่างนี้ไง เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะ
พูดถึงมันสั้นนิดเดียวเนาะ
เออ
แพง
เออมันไปขยะเต็มเลยอ่ะ
อ่า
เอาอะไรกันอ่ะ อืม มันกลายเป็นสีอะไรแล้วอ่ะ
แดงเขียว น้ำเงินเหลืองฟ้าม่วง
อย่าทิ้งขยะลงในทะเลนะลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นที่เต่าจะเป็นแบบนี้
พี่เต่าจะโดนตักอย่างนี้ไงครับพี่เต่าจะตายเห็นไหมคุณลุงเต่าเห็นไหมตายแล้วเห็นไหมเนี่ย
ทำไมเดียว
โดนตะข่ายตะเขยไง
แล้ว เราจะ
ทิ้งขยะลงไม่ได้ พี่ปูก็ตาย พี่กุ้งก็ตาย เพราะว่าทิ้งขยะลงทะเลมันย่อยสลายยากนะ จำไว้เลยลูก เราต้องไปทิ้งที่ถังขยะนะครับ แล้วเขาจะนำไปเผานะครับ หรือเขาจะนำไปจัดการ
นี่ไง
ลูกดูนะ
เรื่องสลาย
การย่อยสลายของเปลือกกล้วยกี่ปี บุหรี่ของอีป้าป้านิสัยไม่ดีห้าปีเห็นไหมทุเรศมาก
ไม่จริงหรอ
หุบปาก
แอปเปิ้ล
แอปเปิลห้าปี กล่องนมเห็นไหม ทิ้งลงไม่ได้นะ เก่งมาก
ขาวด้วย
เออ กล้วย
น้ำน้ำน้ำ
ไหนไหนลูกต้องหาว่าแพมเพิร์สของลูกกันกี่ปีหาให้ได้
หกร้อยปีลูก
ไหนเป็นรถ
ยังจำได้เลยเหรอ
ไหน
หกร้อยหรือห้าร้อยนี่แหละ
แล้วมันชั่วกาลนานคือกล่องโฟม
<laughs>
ไม่มีวันย่อยสลาย ไหนอันนี้ไหมอันนี้ไหมแพมเพิร์สของลูกอันนี้ไหม
ห้าร้อยปี
ไม่ใช่นั่นเบ็ดตกปลา
ห้าร้อยปีแพมเพิร์สลูก
อันนี้อันนี้ไหม
ถ้าถูก
ไม่ใช่
ลองกดดูก่อนนะ
ไหน
ถ้าถูกซื้อแหวนทองให้หมาม่าหนึ่งวง
ไหนไหนโอ้ย
นี่
อ่า
อ่า
ถูก เอามา แหวนทองวงหนึ่ง
นี่ไงนี่ไง
เฮ้อ
เพิร์ดใช่ไหม ของมันของม้ากับของลูกใช่ไหมของของลูกกับของม้า ใช่ไหม
ใช่ของลูก
ถ่านไฟฉายอ่ะ หนึ่งพันปีไหม หนึ่งพันปีนี่อะไร
จ่ายร้อยปี
ถ่าหนึ่งพันปีนี่อะไรอะตัว ตายกี่ชั่วโคตรอะ
การ์ดนามบัตร พี วี ซี
ตายกี่ชั่ว
วัดดี
เนี่ยจะ
นู่นตัวใหญ่เลยไปดูเร็ว
น้องพูดคุณไหมอ่ะ
ไม่พุ่งไม่พุ่ง พุ่งแต่พี่ปูอย่างเดียว
มีชื่อเล่นด้วยนะชื่อ ชื่อนัท
ตั้งอะไร
อุบลเตมี
ขี่โม
ตัว
ดูตัวใหญ่มากเลยลูกเห็นไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อะใหญ่จริงเนี่ยตอนตอนนี้ตัว ปลา
ใหญ่กว่าตัวลูกอีกลูกเออ
ปลาหมอทะเลนี่ตัวใหญ่จริง กินไม่อร่อยด้วย
ใหญ่มาก
ลูกลูกเห็นไหมครับ
เห็น
น้องข้างบน
กลัวไหม
มาดูได้ไหม
มีจี้เข้าไปมองด้วย
น่ากลัวเนาะ ตัวใหญ่กว่าลูกอีก กลัวไหม ซอกลัวไหมลูก
ทำอะไรเต้าปลาทำอะไรเต้า
โอ้ ดูมันอ้าปาก
ทำทำทำไมอ้าปากแบบนี้ล่ะ
มันหันมามองแล้ว
มันคุ้นคนแล้ว คนก็มา
อยู่
มันก็ถ่ายรูปทุกวันทุกวัน
คนลงไปให้อาหารทุกวันเลย
เยี่ยม โอ้เยี่ยม
มีชื่อเล่นได้ไหนเครื่องฟ้าตัวไหน บริเวณคีบหางมีเฉดลึกเครื่องฟ้า ตัวไหนตัวนู้น
ฮะ
เครื่องฟ้าครับ
ว้าวว้าว ซีบีซีบี
เมื่อกี้เราเดินตรงนี้มาแล้ว
เอบีซีบี ไหนดู มันแอบมันแบบว่าเป็นแอบมองเราอยู่แบบว่า
แอบอยู่ใช่ไหม
ก็ดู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 ไหนดูก็ดู
มาทุกทีก็เล่นไม่ใช่เคยได้ตรงนี้
บอกว่าว่า
อะไรก็ไม่รู้
บอกว่าบอกว่า
เนาะแล้วก็ลงนะ
คืออะไรอะลูก
มันจะกินปลา
ไหนอะปลา
มาแล้วนะ ไง เอามันลงมันไม่ลงมันลงได้แค่นี้เหรอ ต้องใช้เหรียญนะเหรียญมันไม่รู้อยู่ไหนอะตัว
ตั้งนานแล้วมาครั้งก่อนก็ไม่มี
ไม่มีเหรียญนะตัว
มันมีอะไรให้เล่นน้อยเนาะ มาลูกมาแล้วไม่ต้องเอาหรอก
ว่าดู
ของเล่นมีเยอะแยะแล้วลูกไม่เอา
ว่ามาดูตุ๊กตากัน
เออดูได้แต่ไม่เอา
มาดูเว้ย
อย่าเข้าไปเดี๋ยวประตูหนีบ ปวดฉี่อะ
หายากจริงๆปูนี่ตัวตัวใหญ่นะปูมะพร้าวนี่
มาทุกทีก็เห็นได้ทุกทีอะเราก็ปิดไล่แล้วเนาะ
เหมือนเขาเคย
อย่าทำ
เหมือนเขาเคยเห็นแถวบ้านเขาแต่ก่อนนะตัวมันจะมีแบบ
ทำไมอ่ะ
มันตายแล้ว
เป็น มันมีเป็น
นี่ก็เป็นที่สุดท้ายนะคะ ออกมาก็จะออกมาทางนี้ ก็จะมีของที่ระลึกต่างๆ ใครอยากได้อะไรก็มาซื้อเอา แต่เราไม่เอาแล้วนะคะ
ปลาฉลามอ่ะ
ไม่เอาหรอก
ถูกใจ ถูกใจมันนะ
ไม่เอาลูกตุ๊กตามีเยอะ
ว่าป๊าดูปลาฉลาม ลูกตา
มีเยอะแล้วของตุ๊กตาพอแล้วลูก
ลูกตา
วันนี้ก็เพิ่งได้กระเป๋าไปใบหนึ่งไม่ไม่เอาแล้วลูก
อืม
พี่เต๋าที่บ้านของมาม่าก็มีเดี๋ยวมาให้เอาไหม แต่มาไม่ให้หรอกแต่ว่ามีคนให้มาม่ามา
ว่าไหน
เอา
มันเป็นที่อัดเสียงอ่ะ มันเป็นเสียงของมันอยู่
เอามาให้มันเล่นในตัว
นี่อะไร
<laughs> ไม่เอามันมีเสียงอยู่
เอานี้เอานี้เอานี้ดูเอานี้
เป็นเสียงของอีแพท
ฮะ
ให้มัน
อะไรนะ
เอานี้ให้ลูกอันนึงให้ดู
เพลงนี้
ห้าสิบบาทดู
บัวขายถั่วอีก ร้านในบัวก็มี
บัวไม่ขายแล้วเดี๋ยว
มี วันนั้นยังมีอยู่
มันกี่บาท กี่บาท
ดูคอโคไดนี่ดิ
น่ารักดีเดี๋ยวพ่อแม่ซื้อ
มาทำไหนพ่อคน
นี่สิบห้าบาทเลย
มาดูกูกูดัง
เดี๋ยวไป
ลูกของเล่นเย่
เอาเดี๋ยวไปดูอย่างอื่น
มาดูของเล่นไหน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูตู้ไปชิมให้ไป
ไม่รู้ช่วยชีพ รู้
<laughs> มันจะเสียเหรอ
ดูช่วยชีพอันนี้นะดูจะเอา อันนี้ล่ะ
เจอของใหม่ตลอดเลยนะ
ลูกจะเอาอะไรครับ
ลูกไข่
ไปขอป้าป้าไปขอป้าป้าไป
ป๊าป๊าเอาลูกไข่ได้ไหม
ขอป้าป้าไป
ป๊าป๊าเอาเอาได้ไหมหรือจะอยู่ตังเดียงคะ
ว่าไม่มีเหรียญสิบอ่ะ
ฮะมีไหม
ไม่มีเหรียญสิบมีไม่ถึงไง ถ้ามันไม่ถึงมีสามบาทมีแต่เงินในแบงค์
ขอเอาหน่อยขอเอาหน่อย เอา
ไม่มี
ทำไมนะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครที่จะมานะคะก็มาได้ จริงเราก็มาหลายครั้งหลายครั้งหลายคราวมาก มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันก็มาดูเพื่อศึกษาได้นะคะ ว่างๆก็พามาเดินได้ เปิดกี่โมงนะ ปิดสี่โมงครึ่ง เปิดกี่โมงนะเมื่อกี้
แปดโมงครึ่งมั้ง
แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งมาได้นะคะที่แถวแถวไหนแล้วนะ แหลมพันวาค่ะ มาเดินดูหาความรู้ได้เนาะ เพราะเอาจริงเรากลับไปเราก็ลืมชื่อพันธุ์ต่างๆเนี่ย เราจำไม่ได้หรอก คือเราออกจากตรงนี้เราก็คืนเขาตรงนี้แหละ
เอาอะไร
ฮะ
อะไรเนี่ยบัตรอยู่นี่
เดี๋ยวไว้กลับมาพบ
เนี่ยบัตร
พบกันใหม่นะคะ
บ้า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 ลองจับ
ในคลิปหน้า จะไปไหนยังไง ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
บ้าบ้าจับเดี๋ยวเขาเตะแบบนี้เตะแบบนี้